นี่ก็จะมีหลายคนเนี่ยเฝ้าตารอคอยทุกคนนะสำหรับกล่องพรีเมียมใหม่นะทุกคนครับซึ่งวันนี้เนี่ยเอาเข้ามาแล้วทุกคนครับมาพร้อมกับปืนการันตีรอบนี้เนี่ยเป็น เอ เค ทุกคนนะเหมือนจะหน้าตาเนี่ยเป็น เอ เค กระต่ายทุกคนครับที่ต้องเรียกว่ามันเท่นะเป็นแบบแอบเป็นสีทองทองนะนี้แล้วก็มี kill feed ด้วยนะครับแล้วมีเครื่องประดับเนาะแล้วก็ loot box ที่สามารถขยับได้นะวันนี้ถือว่าเฟี้ยวมากนะฮะก็มีการันตีทุกคนนะที่หนึ่งร้อยยี่สิบเช่นเคยแล้วก็มาพร้อมกับของแดงทุกคนนะครับที่มาเป็นผมสีขาวแล้วก็ชุดสีขาวดำวันนี้ถือว่าเท่ถือว่าเฟี้ยวถือว่าสวยนะฮะเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาลองเปิดให้ทุกคนดูนะครับว่ากล่องพรีเมียมใหม่เนี่ยของมันออกยังไงมันออกดีหรือเปล่าก็เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยงั้นฝากคนหนึ่งไลค์กันด้วยนะฮะฝากคน subscribe ผมด้วยนะฮะก็เหมือนเดิมทุกคนนะคิดจะจัด ยู ซี ทุกคนนะครับคิดจะเปิดของหรือว่าอยากจะมี ยู ซี ทุกคนก็สามารถจัดได้เลยที่ เอ็กซ์ พี Game Store นึกถึง ยู ซี นึกถึง เอ็กซ์ พี Game Store ก็อย่าลืมบอกว่าจากกล้วยแมนด้วยนะจะได้มีส่วนลดด้วยนะจ๊ะงั้นไม่รอช้าทุกคนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมสำหรับการเปิดกล่องสำหรับกล่องพรีเมียมใหม่ทุกคนนะครับดูสิว่ามันจะออกดีหรือเปล่าเดี๋ยวรับชมเลยทุกคนนะ Let's go กันเลย อ้าม ในวันนี้ก็มีกล่องมาใหม่ด้วยนะครับอย่างที่เราใช้คำว่ากล่องใหม่มันก็ธรรมดามันใช้คำว่ากล่องฟรี นะวันนี้มีกล่องฟรีมาใหม่ทุกคนนะครับที่ต้องเรียกว่าเป็นกล่องที่หลายๆคนเนี่ยเฝ้าตารอคอยแบบตลอดมานานแสนนานเพราะว่ามันมีโอกาสได้ของดีมากๆและก็ใช้การ์ดที่ฟรีมากๆนั่นก็คือการ์ด กล่องพรีเมียมนั่นทุกคนนะครับก็คือการ์ดทองแล้วนั่นเองทุกคนนะครับก็จะมีโอกาสทุกคนนะครับทีมการันตีอยู่ทุกคนนะครับก็สิบกล่องเนี่ยมีโอกาสได้ชิ้นแดงๆหนึ่งอันนะฮะแล้วก็สิบห้ากล่องได้ชิ้นส่วนปืนเนาะยี่สิบห้ากล่องได้เศษท้ายน้อยแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบกล่องเนี่ยคุณเอาไปเลยปืนหนึ่งกระบอกนะ ก็คือผมมองว่าเป็นกล่องที่ดีมากๆสำหรับสายฟรีหรือแบบสายที่แบบไม่ได้อยากจะจัดหรือว่าอยากจะอยากจะแบบไปยัดกล่องบลาบลาบลาด้วยนะครับก็กล่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกล่องที่ดีแล้วก็สามารถที่จะได้ skin ปืนสวยๆได้เลยนะครับต้องใช้คำว่าหลายๆคนเนี่ยได้ของดีจากกล่องนี้กันเยอะมากแต่ไม่รู้ว่าหนึ่งคนนั้นเนี่ยที่บอกว่าได้ของดีเนี่ยจะเป็นเราหรือไม่ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเปิดให้ทุกคนดูนะวันนี้ผมมีการ์ดอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบแปดใบอ๋อผมมีเศษด้วยนะผมมีเศษอยู่ร้อยมีสี่สิบห้าใบเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ก่อนเขาเรียกว่าทุนสำรองไว้ อืมเวลาเราแบบเราเก็บแบบเก็บตังค์ก็จะมีกระเป๋าตังค์ปกติกับออมไหมเออ ออมไว้ออมไว้ออมไว้ก่อนเอ๊วันนี้ก็เดี๋ยวมาใช้แค่นี้พออ่า อ่ะทุกคนมาจากนั้นเดี๋ยวเราไปดู cutscene ปืนกันหน่อยทุกคนครับ let's go กันเลย ว้า หุย หุย โอ้โหเป็นไง นึกว่าจอห์นวิก อุ้ยสวยเหมือนกันนะไอ้พอดูอย่างนี้มันสวยจังวะ อุ้ยดูอย่างนี้แล้วมันสวยปะผมว่ามันดูดีว่ะเนาะมันแบบดูแบบมีมีความฮารุฮาราเออมีความฮารุฮารานะอืมถือว่าใช้ได้นะขออนุญาตลองสิบกล่องขำๆก่อนอันดับแรก แบบเอ้ยอันนี้เพิ่งนะผมนี่เปล่าเนี่ยผมอ๋อรัดอยู่เนาะ โอเคโอเคลองลองสิบกล่องก่อนสิบกล่องขำๆกล่องขำๆ ไป ไม่แต่ตรงนี้สิบกล่องคือปืนออกผมดูแล้วผมผมผมคิดไปแล้วล่ะอันนี้คือที่วางแผนเอาไว้นะสิบกล่องคือปืนมาเลย อ่า กล่องที่ยี่สิบอ่ะไป อลังจังค่ะจริง หวานเจี๊ยบ การันตีมาละหนึ่งพี่ยี่สิบกล่องพี่ได้มาแล้วนะหมายถึงว่าได้สโคปมาเนี่ยเอามาทำไม ไม่แต่เราได้ปืนอยู่แล้วปะคือปืนมันต้องได้อยู่แล้วอันนี้ถือว่าได้ใช้นะ เออดีดีดีถือว่าเยี่ยมถือว่าเยี่ยมเยี่ยมอยู่เยี่ยมอยู่ เยี่ยมอยู่ เฮ้ยส่วนมากที่มันมีเลขอย่างเงี้ยแปลว่ามันของใหม่ใช่ไหมจริงด้วย เฮ้ยของใหม่หมดเลยเหรอ เมื่อกี้ผมก็ได้ของใหม่มานะผมขอไปลองได้ปะ ฮบ อือหือมือไปหนึ่งเวล <laughs> ยิว เออพูดถึงนี้เมื่อเช้านี้เมื่อเช้านี้ผมเปิด เมื่อเช้าผมเปิดนี้ไปทุกคนครับผมเปิดชุดทองไปนะผมได้หัวมาทุกคนครับสิบยูอ่ะ ผมได้หัวมาสิบยูอ่ะเมื่อเช้าโคตรเท่โคตรเฟี้ยวอ่ะดูดิ คือแบบ คือมันเท่มากเลยอะผมเพิ่งเห็นอุ้ยมันขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยผมได้หัวมันมาสิบยูอ่ะเมื่อเช้าเนี่ยเวอร์จัดอ่ะ เท่ไหมทุกคนว่าทุกคนว่าเท่ไหมเฟี้ยวเนาะสิบยูมันเฟี้ยวหมดอะตอนเนี้ย สิบยูเท่หมดถ้ามันสิบยูคือเท่หมด อืมจะมีมันจะมีเท่อยู่สองแบบคือสิบยูเท่แล้วก็เปิดเยอะเข้ากับเท่ อืมเปิดเยอะเท่ากับเท่สิบยูเท่ากับเท่ <laughs> เมื่อกี้ได้อะไรมาทุกคนมาได้ชุดไหนมาวะไหนวะอะไรวะ ได้เสื้อมาเหรอ เอ้ยมันก็เท่อยู่นะเนี่ยใช้ได้แล้วนะกางเกงเหรอ ต้องเป็นผู้หญิง เดี๋ยว ต้องเป็นผู้หญิงด้วย แล้วก็รองเท้าใหม่เหรอ โอ้ย มันก็มีความ create นะ มันก็มีความสวยนะทุกคนว่าไงทุกคนว่าไงมันก็ใช้ได้นะเนี่ยอันนี้คือของใหม่ที่ได้จากเมื่อกี้นะ แต่แต่มันใหม่จริงเนี่ยผมเพิ่งได้มาเลยเนี่ยมันขึ้นเลขหนึ่งเนี่ยผมไม่เคยได้เลยนะ ไอ้มันได้อยู่นะมันถือว่า create นะถือว่าเฟี้ยวนะเข้ากับหัวเลยนะสิบยูเมื่อเช้าถือว่าแจ๋ว เออถือว่าสวยอยู่จริงไปกล่องที่เท่าไหร่สี่สิบไง ปืนมาเลยลูก เดี๋ยวเนี่ย กูไปกดอะไรไปวะเนี่ย เฮ้ยได้ของใหม่อีกแล้วเหรอ เอ้ยได้ของใหม่อีกแล้วว่ะเสื้อชุดคาวบอยไงอ่าไปต่อกล่องที่ ห้าสิบละ เมื่อกี้ไม่เห็นอะไรมาตอนเนี้ยอันนี้ปะ ยังไม่เห็นอะไรมาเลยเห็นแต่ชุดชุดเอ้ยแต่ว่าได้ชุดใหม่มาสามชุดก็คุ้มอยู่ปะ โอ้ยได้สามใหม่ชุดใหม่มาสามชุดมันก็โอเคอยู่นะ ได้ อาร์ พี นะ ได้ อาร์ พี นะอ่ะได้ อาร์ พี มาสองเวลนะปกติสองเวลเท่าไหร่ปกติสองเวลเท่าไหร่เดินเดินวัน ปกติเวลนึงเนี่ยแปดสิบห้า ยู นะสองเวลเท่ากับเท่าไหร่ โอ้ สองเวลร้อยแปดสิบห้า ยู นะเท่ากับว่าได้ได้มาร้อยแปดสิบห้า ยู ละ อ่ะเราใส่เสื้อคาวบอยหน่อยเฮ้ยได้ของใหม่ด้วยนะได้ของใหม่ด้วยนะถือว่าสวยนะเนี่ย ถือเข้ากับกระโปรงอยู่นะแจ๋วนะผมว่าแจ๋วอยู่นะ ไปค่ะแจ๋วอยู่นะเนี่ย โอ้ขอโทษครับกำลังเปิดเลยครับ เฮ้ย scope นะ เพราะว่าเราเราเราจะได้ปืนอยู่แล้วเดี๋ยวผมดูดิผมเช็คก่อนจะไปเช็คสแกนก่อนดิเท่าไหร่เนี่ย scope อะ โอ้โห มันน่าจะเท่าน่าจะเท่ากับ red dot พันสองโอ้โหเมื่อกี้ได้มาพันสองร้อยอยู่นะ
Nope.
เฮ้ยได้พันสองร้อยยูเมื่อกี้ ถือว่าแย่นะ ไม่แย่เท่าไหร่ แต่แต่ตอนนี้ของไม่ออกสักชิ้นเลยนะของอะ ชุดตรงชุดแดงอะไรเงี้ยหัวก็ได้นะหัวมันก็เฟี้ยวนะ ผมว่าหัวมันก็ได้อยู่นะไม่ออกสักชิ้นเลยเหรอวะ เฮ้ยเปิดนี่ก่อนไหมเอาหน่อยเปิดปืนออกเลย ฮุบ ไอ้ ไอ้กูนึกว่าปืนอัปเกรด โอ้เตรียมตัวเฮ้ยแล้วเมื่อกี้ โอ้ย มันเป็นปืนอ่ะแต่ไม่ใช่อ่ะ เฮ้ยมันหลอกกันได้ลงคอแกถึงมาได้คอลเลกชันใหม่ อืมนิดเดียวนะเมื่อกี้เฉียวไง มันเฉียวแบบว่าเฮ้ยมันหลบอย่างเงี้ยแบบปิ๊บ ปุ๊บปุ๊บเยมหลบอ่ะ มันก็เฟี้ยวอ่ะเมื่อกี้เฮ้ยเอาไปต่อ เจ็ดสิบกล่อง ไม่เห็นออกสักอย่างตอนเนี้ย ถ้าไม่มีการันตีเมื่อกี้ก็คงไม่ออกสักชิ้นเลยนะ เอ็ม โฟร์ ตะลือจะกลับมาไหมพี่ เอ็ม โฟร์ ตะลือน่าจะกลับมานะครับแต่ว่าคงอีกนานอยู่นะต้องรอดูนะครับมันต้องเข้าธีมอ่ะตอนนี้มันเป็นธีมไซเบอร์อ่ะตะลือมันก็ไม่ ไซเบอร์เท่าไหร่ไง ได้ของใหม่ละ แจ็คเก็ตแจ็คเก็ตอะไรโอ๊ย สามเวลแล้วนะ คนอื่นเขาทำแทบเป็นแทบตายนะครับเวลหนึ่งอ่ะนี่ผมได้มาอีกเวลนะ ได้มาอีกเวลนะ เอาดีเดี๋ยวใส่ชุดใหม่ก่อน เอ้ยได้อยู่นะแต่ผมไม่ชอบรองเท้ามาเลยว่ะผมถอดได้ไหมโอ้รองเท้ามาสามคู่เหรอผมว่าไม่ใส่รองเท้าสวยกว่าโอ้ผมว่าเฟี้ยวว่ะทุกคนว่าไง ผมว่าผมว่าผมว่ามันได้นะ อุ้ยโอ้โหดูดีมีมี detail ด้วยนะเนี่ย โอ้ย ของแบรนด์เนมแล้วเนี่ย ใช้ได้นะ สวยอยู่มันได้อยู่นะเนี่ย ผมว่ามันโอเคนะแจ็คเก็ตตัวเนี้ย กล่องที่แปดสิบ ตัวนี้ตลาดประมูลกันที่ สามร้อยสิบห้า เอ็ม เลย <laughs> เยอะเกินโอ้ โหรอบนี้ไม่มีอะไรใหม่เลยว่ะ ไม่มีอะไรใหม่เลยว่ะโอ้กล่องที่เก้าสิบหนึ่งอะ ตั๋วสุ่มหาได้จากไหนครับหาได้ตามกิจกรรมทั่วไปเลยครับแล้วก็มีให้แลกรายวันอยู่นะ วันละใบอะไรเงี้ยอย่างน้อยก็ได้ อาร์ พี ร้อยเอ้ยอาจจะถึงก็ได้นะ เริ่มเบาละ ดีจ้าได้อะไรบ้างครับเออ ได้ ได้เสื้อมาสองตัวเลยนะ โอ้โหสี่ตัวเลยด้วย เอามาเยอะชะ เอ้ยเดี๋ยวผมลืมเปิดการันตีเลยวะ จริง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 เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดโอเคโอเค thank you thank you <laughs> เออมันเก้าเจ็ดเป็นเก้าแปดน้องบอกว่าเอฟเฟกต์มันค้างโอ้ตอนนี้ไม่มีอะไรของใหม่มาเลยเออขอบคุณมากครับขอบคุณมากสำหรับน้อง อันนี้ของจริงนี่ของจริงโอ้โหเลขสวยด้วยนะ เลขสวยด้วยอุ้ยผมได้มากี่เวลนะคนวะ ได้มาเยอะนะเนี่ยสี่เวลเลยนะเนี่ยเยอะเหมือนกันนะ อ่ะการันตีหน่อยการันตีหน่อย ขอปืนได้ไหม อยากได้ท้ายอ่ะ <laughs> อยากได้ท้ายอ่ะขอได้ไหม พัว เอาวะ <laughs> เฮ้ยอืมเอาวะ ได้เวลาฮีโร่ <laughs> ยืดเลยเหรอเฮ้ย มายงมายืดอะไร เอ้ย ไอ้ยังก็แคปแคปก่อน เฮ้ยมันก็ไม่ต้องเอาการันตีก็ได้ป่าวะ ของปลอมหรือเปล่านะ โอ้ย มีแล้วหนึ่งมันก็ไม่ปลอมนะเนี่ยเขาของจริงอยู่นะ มันก็ของจริงนะเนี่ย เย้ โอ้โหอะไรวะกูงงรับก่อนละกัน มันคืออะไรวะ หุย อะไรเนี่ยกรอบรูปสติกเกอร์เหรอ เปล่งประกายด้วยเหรอแล้วใช้ตรงไหนอะ ลูกกิ้งทาสีเหรอลูกกิ้งทาสีอ๋อนี่ไง อ่า เอ้ยอันนี้เดี๋ยววะ ของเราอันนี้ปะ ไม่ใช่ดิ อ๋อมันคืออันนี้ นี่ไงนี่ไงมันคืออันนี้อุ้ย อุ้ยสวยอ่ะ อ๋อมันมีอ๋อมีให้เลือกเหรออันนี้คือแบบ default ใช่ไหม อุ้ยสวยนะเนี่ย เชเค อันนี้มาจากไหนอ่ะ อุ้ยสวยว่ะ โหแบบ อลามเลยนะ อลามอ่ะแบบอลามเลยอ่ะแบบมันดูแบบว่าแบบมีนิทรรศการอ่ะแบบ เข้ามาส่องเลยครับนิทรรศการกล้วยแมนอ่ะ เนี่ยลองคุณดูแลดูเลยครับอุ้ยสวยอ่ะ เฮ้ยขอบคุณพับจีที่ให้มาไปต่อ ก็ไม่อาจจะได้ซ้ำตัวนี้ก็ได้นะ จริง ไปการันตีรอบนี้ ขอให้ออกอีกสักกระบอกที่ไม่ใช่การันตีก็จะก็จะหวานมาก <laughs> กูฝันแล้วตอนนี้กูเริ่มฝันละไป ไปเลย เวลไปสองประมาณกี่บาทครับ ทุกคนเห็นภาพไหม เห็นเป็นภาพแบบ ภาพ อิว อิว เห็นเป็นภาพแบบอย่างนี้ปะ คือเรื่องแกเมื่อคืนผมนอนฝันอย่างนี้เลยผมนอนฝันนะก็อย่างนี้เลยอะ นอนฝันนะแบบปึ๊บ อุ๊ยตื่นเช้ามาจะมีท้ายสามชิ้นแน่ๆเลยว่ะเอออะไรเงี้ย อันนี้ที่นี้ที่ฝันไว้นะ แต่ก็ไม่คิดว่าฝันจะเป็นจริงขนาดนี้เลยนะงง เอาพอแล้วนะ อุ้ยเปิดให้มันครบไปดีกว่ามั้งผมว่าเราคงไม่ได้เปิดรายวันหรอก มาเปิดให้มันครบเลยอย่างน้อยผมว่าอย่างน้อยเผื่อมันมีโอกาสออกของแดงไหม อ้าวไม่มีออกของแดงเลยเหรอ โอ้ยทุกคนแต่ว่ามันก็ไม่ได้เนี้ยนะ ไม่มีลุ้นโอกาสของแดงแล้วนะแล้วก็ไอ้ที่เหลือก็ไม่น่าจะไม่ได้ใช้แล้วนะโอ้ยพอแล้วพอแล้วไปแล้วเปิดหรอก เพราะว่ายังไงเราก็ไม่ได้อัพอยู่แล้วเรามาเอาท้ายไง ไม่มันไม่น่าออกปืนมั้งเผื่อได้ท้ายอีกสาม พูดทำไมอ่ะ พูดทำไมอ่ะไม่แน่ใช่ไหมจบจบไปจริงเออ มันมีโอกาสได้หรือเปล่าวะ จริงว่ะ ลืมคิดเลย อย่างน้อยก็ของใหม่เลยวะเอาคอลเลกชัน เจ้าเจ้าได้สองแต้มเจ้า เอออุ้ย เปิดกล่องพรีเมียม แต่ว่าได้ชุด อาร์ พี ไง อ่าแชร์หน่อยชุด อาร์ พี ที่สวยสุดในโลก ชุด อาร์ พี รอบนี้มีใครใส่ปะผมรู้สึกว่ามันเป็นชุด อาร์ พี ที่แบบอันดับหนึ่งเลยอะแต่ไล่จาก ไล่จากฮึบ ขึ้นมา หยอกเจมเจมหยอก <laughs> หยอก ไม่ kluayman หยอกครับเจมหยอกหยอก <laughs> กูว่ากูโดนกูว่า สวยจัง อันนี้สวยจังสวยจัง ยองยอง ยองยองนะยองยองนะยองยองนะ ยองยองนะ เออได้หูสิบห้าแต้มเลยนะแจ่มแจ่มอยู่นะเนี่ยถือว่าเอาคอลเลกชันเจ้า อืมก็สวยดี ทุกคนคิดว่าไงอ่ะ ผมว่ามันก็โอเคนะ มันก็โอเคนะ อืม อันนี้ชุด อาร์ พี ใหม่เหรอ <laughs> หยอกเจียวหยอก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  หยอก ก็โอเคนะแปลว่าแปลว่าสวยอยู่โอ้โหที่กางเกงแดงมาเยอะจัดเลยว่ะ สี่ตัวเลยเหรอเกินไปปะ เอาทำอะไรอะไหนอะไอเขาบอกอะไรไหนปืนโอกาสได้ท้าอยู่ไหนอะ เจมหยอกคือ <laughs> เออเจมบอกว่าหยอก kluayman เจมหยอกเหมือนกัน เจมหยอกเจมหยอก หยอกนะหยอกนะเอานะเอ้ยมีเก้ากล่องไม่ได้ไม่ได้ต้องเปิดทีละกล่อง อืมพรีเมียมใหม่ครับ อุ้ยมาเลย มาทีละใบแล้ว ก็มันการันตีหนึ่งร้อยยี่สิบกล่องได้ปืนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ปืนเราถูกต้องครับ คือเวลาดูแล้วกันนะถ้ามันมีของใหม่มันจะเป็นคอลเลกชันนะ ถ้ามันไม่ถ้ามันไม่มีรูปดาวเนี่ยแปลว่ามันก็เป็นของซ้ำนะ อย่างนี้ อืม ไม่เป็นไรชุด อาร์ พี อย่างไรว่าของฟรีป่ะ เออ ของฟรีเจมบอกว่าอย่าบ่นเยอะเจมเจมมาบอกเงี้ย เออ ให้มาแล้วอ่ะ หมดยังอ่ะครบยังยังอีกเหรออีกสองใบ ผมงงมากเลยพี่กล้วยผมเปิดสิบกล่องได้อีกทีเฉยเปิดอะไรน้อง ปืนอะไรคะรอบนี้เป็น เอ เค ครับแต่เป็น เอ เค ที่สวยมากนะเป็น เอ เค ที่สวยพอสมควรผมมองว่าเป็น เอ เค ที่เมื่อก่อนเนี่ยผมไม่เคยอยากได้นะ แต่ตอนนั้นนะผมไม่มีงบ ผมก็เลยไม่ได้เอา รอบที่แล้วนะเนี่ยปืนเนี้ยผมรู้สึกว่ามันสวยดีนะเป็นปืนที่แบบเออแจ่มว่ะเนี่ย มีรูดบงรูดบล็อกอะไรเงี้ยมันก็มันก็แจ๋วนะของจริงอยู่ตรงนี้ นะโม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  เอาปืนอย่างเดียวที่เหลือไม่ต้องที่เหลือไม่ได้ใช้ นะโมนะโมพุทธายะ เจียมหยอก คือไม่น่าไปหยอกเลยว่ะ ไม่น่าไปหยอกเจมเลยว่ะเจมเลยบอกว่าหยอกดีแน่หยอก หยอกนะ อ่ะมันไม่ให้ของซ้ำเหรอ เคแม่งเขียนมาจนจะเต็มตาอยู่นะ ไม่พูดไม่ไม่บอกกันนะ ปล่อยให้ผมเปิดจนสามสิบกล่องเนี่ย นี่มันเขียนไว้เนี่ยว่ามันจะไม่ได้ของซ้ำเนี่ย ผมเปิดจนสามสิบกล่องไม่ไม่พูดอ่ะ ผมไม่ได้ดูมาน่ะ ทำไมไม่บอกก่อนเปิดมาพูดตอนเปิดเสร็จแล้วเนี่ย กูจะจบคุณจะไม่ได้รับไอเทมซ้ำจนกว่าจะได้ครบทั้งหมด เมื่อกี้ใครมันบอกว่าเพื่อท้าย ผมก็ไม่ได้ดูอ่ะ กูเปิดเกอร์ <laughs> ไม่ถือว่าได้ของนี่ได้ชุดใหม่ด้วยนะเห็นไหมได้ชุดใหม่มาเยอะอยู่พอสมควรนะวันนี้ก็ได้ชุดใหม่มาเนี่ยปุ๊บได้ชุดนี้มาได้รองเท้ามาใหม่เป็นรองเท้าบูท โหได้มาเจ็ดกับรองเท้าอะคิดดูดิเดี๋ยวผมลองดูดิว่ามีอะไรให้มาใหม่หรือว่ามีชุดใหม่ไหม ไม่ใช่อันนี้ไม่น่าใช่ เฮ้ยชุดใหม่หรือเปล่าไม่ใช่ และอันนี้อันนี้ถือว่าใหม่นะเพราะว่าได้จากได้จากการเปิดกล่องพรีเมียมโอ้ย อุ้ยเฟี้ยวนะผมว่าชุดนี้มันก็โอเคนะแจ๋วนะโอ้ยมันก็สวยดีนะเนี่ยมันก็ถือว่าแบบ เนียบๆนะเหมือนแบบมัมมี่ไงเนาะ มันก็เหมือนมัมมี่อยู่นะเห็นไหมปึ๊บ ขาเรียวเหมือนกันด้วยอ่ะพอได้ เห็นไหมปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ย เรียวๆเหมือนกันด้วย จริงๆไม่ต้องเอาก็ได้มัมมี่อ่ะเอาชุดนี้ ขาเรียวเห็นไหมขาเท่ากันเลยปึ๊บ โอเคมัมมี่ใหม่ของฉันมัมมี่ใหม่ใกล้ฉัน <laughs> ดูเสื้อสิแจ็คเก็ตเหรอ แจ๋วแจ็คเก็ตสวย ดี แจ๋วแจ๋วใช้ได้โหได้มาเยอะจัดแจ๋วดีดีดีมีกระเป๋าไหมนอกนี้มีกระเป๋าเนาะมีอะไรอีกอะมีเสื้อมีกางเกง กางเกงเหรออืม อืม กางเกงก็ใช้ได้ ถือว่าชุดนี้ครบครบเซต ตบไหล่ตัวเองป่ะ <laughs> แต่ผมสรุปหน่อยทุกคนครับก็เมื่อกี้นี้เราเปิดไปนะฮะก็ เราเปิดไปเนี่ยทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบกล่องทุกคนครับจริงๆน่าจะเปิดแค่หนึ่งร้อยยี่สิบกล่องนะจริงๆว่าผมว่ามันจะสวยงามเลยนะแต่ว่าไม่เป็นไรเราเปิดไปหนึ่งร้อยห้าสิบกล่องทุกคนนะหนึ่งร้อยห้าสิบกล่องเนี่ยเราก็ได้มาของก็ตามนี้นะทุกคนนะเป็นอันนี้ไม่นับแล้วกันนะเพราะมันเป็น อาร์ พี เนาะเป็นเนี่ยเป็นอันนี้หนึ่งอันนะฮะเป็นเสื้อแล้วก็แจ็คเก็ตแล้วก็เป็นกระโปรงนะแล้วก็รองเท้านะรองเท้าได้มาเจ็ดคู่เลยนะแต่รองเท้าผมว่าไม่ค่อยไม่ค่อยคือผมว่ามันไม่ค่อยเรียวเท่าไหร่แล้วก็ได้ปืนมาทุกคนนะเป็น เอ เค ใหม่นะ เอ เค ใหม่อยู่ไหนวะเอาอยู่นี่ เป็น เอ เค ใหม่ทุกคนนะแต่ว่าผมไม่น่าจะได้อัพนะฮะเพราะว่าผมเปิดเพื่อเอาท้ายนะโอเคไหม แล้วก็เราได้ท้ายมาอีกสามชิ้นนะนี่ทุกคนนะเราได้ท้ายมาอีกสามชิ้นนะครับถือว่าไม่แย่นะผมว่ามันก็โอเคนะถือว่าเราเปิดรอบนี้มันเป็นการ์ดฟรีเนาะมันพอมันเป็นของฟรีเนี่ยอะไรที่มันได้ใหม่มาเนี่ยผมว่ามันก็คุ้มละต่อให้มันจะเป็นของชิ้นไหนก็ตามแต่แต่ว่าพอมันได้ใหม่อย่างชุดเนี้ยได้ใหม่มาเนี่ยถึงแม้จะไม่ได้ปืนผมว่ามันก็คุ้มแล้วนะก็เป็นอีกหนึ่งกล่องที่โอเคนะใครที่แบบว่าอยากจะอยากจะได้แบบอยากจะไม่ต้องไม่ได้ไม่อยากใช้งบเยอะแต่ว่าอยากจะได้แบบของใหม่ๆอะไรเงี้ยก็ลองไปเปิดกันได้นะคนครับมีการันตีให้นะมีการันตีที่หนึ่งร้อยยี่สิบกล่องจะมีปืนมาให้หนึ่งกระบอกเลยนะแบบแบบไม่ต้องไปเปิดแบบพวกเอาอยู่ไปเปิดอะไรเงี้ย ก็สามารถเปิดเพื่อเอาปืนได้เลยนะฮะนี้ลองเปิดให้ดูแล้วนะครับเดี๋ยวทำคลิปลงให้ที่หลังก็แล้วกันนะจ๊ะก็เรียบร้อยทุกคนสำหรับการเปิดกล่องพรีเมียมในคลิปนี้ทุกคนครับส่วนตัวนี้ก็ถือว่ารอบนี้ถือว่าคุ้มนี้ทุกคนครับเพราะว่าได้ของใหม่ด้วยว่ามันเป็นของฟรีแล้วมันเป็นการ์ดฟรีนะครับมันได้อะไรมาเนี่ยมันก็คือคุ้มหมดสำหรับผมนะถือว่าเยี่ยมนะแล้วก็รอบนี้เราได้ปืนซ้ำด้วยนะได้ท้ายมาสามชิ้นเท่ากับว่ารอบรอบนี้เนี่ยเราเปิดของฟรีได้ท้ายมาสามชิ้นพร้อมกับปืนหนึ่งกระบอกเป็นอะไรที่แบบว่าแจ่มมากๆนะผมมองว่าแล้วทุกคนเนี่ยเปิดกล่องพรีเมียมเป็นไงกันบ้างได้ของดีกันบ้างไหมไงก็ฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปแบบไหนทุกคนก็ติดตามรับชมกันก็แล้วกันสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วพบกันในคลิปหน้านะฮะเจอกันทุกคนนะครับ see you ทุกคนหรืออยากทำคลิปแบบไหนเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับทุกคนเจอกันนะฮะบ๊ายบายทุกคน see you ทุกคนนะครับเจอกันบ๊ายบายครับ